สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เอาโลดกับตันเพื่อนว่าน่ะ
แล้วก็ไปสอง
สอง
สองเมตรใหญ่
ด้านสองใหญ่เห็นมันอ่ะ ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกคือเดียวแม่เออ
เลยไม่แตกก็เย็บ
พระเจ้าเจ้าของอยู่ข้างใน
แตกกระเย็บ
บัวขาวเดี๋ยวเบิ่งบัวขาวว่ามาขึ้น
สุกตัวบไหวบุคคยังก็
โกตะ
โคตะนะ
เขามาหยอกซื้อ
มวยเป็นรอยไฟ
บัวขาวถ้าเอาจริงอะล่วงนายกแรกแล้ว
มวยมวยสุกจากแมตช์แล้ว
ผู้ใด
ตาเพิ่น
ยี่สิบปีนึงมาได้ขึ้นมา
สุกว่า
แต่ว่า
แมตช์อยู่บ่
อันเป็นแซมเนี่ย
แซมกระช่างแล้วเบิ่งกระดูกคนละเบือกันเว้ย
ยี่สิบกับสี่สิบ
ทำไมถ้า
บัวขาวบัด
กักแล้วจะเลิกขนาดเนาะ
สอง แล้วก็แปด
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนึกว่าใคร
ช่างพงช่างพง
ที่เราเมื่อเช้า
สี่ สองแล้วก็สี่
แม่สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
จมอยู่แม่มือเศร้าเนี่ย
ขึ้นขึ้นที่สูงเลย
เห็นจ้าเอ็มว่าว่ะ เจ้าของหลง
ทั้งข้างนี้ ทั้งยาวนี่
เขาเปลี่ยนแล้วแม่นบ่นี่
เปลี่ยนไม่เอาโลดก่อน เอา ข้างละกี่เมตรพี่ สิบเมตร
สี่
แปดเมตรก็ต้องเอาฝั่งละเมตรฝั่งละเมตรใช่ไหม
เอาไปฟังละเมตร
ฝั่งละเมตรนี่มีไหมเมตรใหญ่
เออเมตรเดิม
เออเมตรใหญ่ เอาขึ้นบนดีกว่าพี่ขึ้นหัวเสาดีกว่า เอาให้ตรงเด้อให้ตรงเด้อ ให้ตรงเส้นหน่อย เอาให้ตรงเส้นนี่ติดเส้นหน่อยเอาให้ติดเส้น ครับ
อ้าว
อันนี้ตำแหน่งเสาใช่ไหมที่เราจะทำน่ะ เออพอแค่เอาแค่ตำแหน่งเสาไว้
มากันเฉย
เอาตรงกลางเท่าไหร่
ก็ตรงกลางก็
สี่เมตร สี่ สี่เมตร
นับจะหันผมมาสี่
อันนี้อันนี้ห้าเมตรนี่ห้าเมตร
เสากลางตัวนั้น
อันนี้ก็คือเก่าตัว
ริม ริมขยับเข้ามาเมตรหนึ่ง เก้าเมตร
นี่เก้าเมตรครับ
ใช่นี่
เก้านี่
ติดเชือกนะ
อ้าว
ติดเชือก
รอด ผมนิดกระเทือ
เวลาเข้าลึกเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำ
ด้านเส้นบาท
ระดับนี้
ไปเอากระบะปูนมา
ใช่เขาเหลือเท่าไหร่
ชายเฮานี่เบิดแล้วล่ะเบิดแล้วล่ะ
เหลือสิบสอง เมื่อไหร่วะ
ลงไปเอาอยู่ เอง
เก้าเก้านั่นละเอาอย่างนั่นละครับ เอาไปจบกับหัวกับหางมันเราจะไปอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นเด็กเก้า ฝั่งนู้นฝั่งในฝั่งในฝั่งในนั่นละ
เอาไว้ในห้องกำลังนี่ เสียมขุดเลยนี่ขุดแต่งเลยเสียมน้อยขุดขุดไม่ต้องไม่ขุดหรอก
เออ
ลงมาแล้วไม่ขุด
ใช้พลังงานโอ้ตื้นๆมันใช้ไม่
โอเคครับ
ก็ตีผังอยู่นะครับ ตีผังห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแห่งใหม่ สี่ห้องนะครับสี่ห้อง
เอาอยู่ไซมาว่างยังบ่ยังบ่ได้เด้ ยังยังบ่ได้ให้คือ ไผเก็บแล้วบ่ว่า
มันมันสองเมตรอยู่วะนี่นะ
วัดเบิ่งดู
ข้างหลังก็จะหน่อย
หน่อยเดี๋ยวนี้มันคุยแล้วครับเส้นนี้
เขาต้องเฮ็ดหลักเป๊กเด้อเขาถึงจะได้สาวอยู่ เป๊กแล้วกินเสื้อ
เราไปยิงมุมเฉียงกับมุมเฉียงใส่กันก่อน
ว่าหนาหอดสองหรอก
มุมเฉียงนี่
ยิงแล้วมันมันห่างกัน
บ่
สอง
สองบ่
เออ
สองอยู่เนาะ
สอง
เอาทางนี้
ยังมันไม่ได้กัน
ได้บ่
มันห่างกัน
โอ้กินเสื้อเอานะ
นี่เสื้อวะ
กินเสื้อเราจะเห็นสาม
วันก็ได้
เทเลยเทเทอันนี้มันเข้าเทกว้างเอาก็ได้
แม่นที่ตีมันกว้างเขาก็จะโยกโยกใส่เอา
โยกเสาหาออกก็ได้
จมคุณนะ
เอาระดับตัวนี้กันนี่ เอ๊ะเสาระดับนี่ ระดับหินเขาน่ะ
เสาหลอก
เออกันนี้กันไม่ขีดแม่
นี่ว่าลูก
หาระดับไว้
กาวโตอยู่เส
เออ
เป็นการทำสัญลักษณ์
เอาแมคโครน้อยมาบ่
เดี๋ยวพูดกันก็ได้
พูดแล้ว
ที่ได้โพสต์คือเรา
คุณรู้หลายตัวทั้งนั้นน่ะ เอาไป
เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเสียมเพิ่มเติมนะครับทุกคน
ศูนย์หน่อย
เออบ่บ่ใส่ไม่ครบอ่ะ
ระดับ
นอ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 
แม่นล่ะ ตามทางหมด
เออตาม
หักไปเลยอันนึงเลยลงนะ
เดี๋ยวจะหมุนออกมา
ใส่งานบุรกระโดดตามหักเบิด
อ้าวน้อง
อยู่ใส่เบิดให้มันจบนี่ครับ
แก้มไปซื้อประจบมาใหม่
หึ
ตามเท่าไหร่ ลุงซื้อจบใหม่บ่มันบ่มีเด้
จะด้ามมันน่ะจอบมันมีอยู่
นี่อยู่
ปากมันมีอยู่แต่ด้ามมัน ด้าม
ซื้อมองไหน
โอเคอยู่ไปซื้ออยู่เซเว่นเด้อ ด้ามเซมโจ๊กนะ เซเว่นมีขาย
ถูกดีซะลุง ชื่อมันไก่เอาลานถูกดีก็ได้
โอ้ยไปเลย ตามซื้อไปเด้
นี่นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ